เวลาเราเปิดข่าวมาแล้วเจอเรื่อง Bitcoin เนี่ยนะครับ ตัวเลขราคาที่พุ่งสูงปรี๊ดของมันมักจะทำให้เรารู้สึกว่า โห มันซับซ้อนแล้วก็ไกลตัวเราจังเลย แต่ถ้าเราลองมองข้ามตัวเลขพวกนั้นไปนะครับ มันอาจจะมีอะไรที่ต่างออกไปโดยสิ้นเชิงเลยก็ได้ วันนี้เราจะมาลองแกะกันดูครับว่าจริง ๆ แล้วเบื้องหลังตัวเลขพวกนั้นเนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่ คำถามแรกเลยที่หลาย ๆ คนน่าจะคิดเหมือนกันก็คือ มันแพงไปหรือเปล่าเนี่ย หรือสงสัยเราจะตกรถไปแล้วมั้ง ซึ่งก็เป็นความรู้สึกที่เข้าใจได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะเข้าใจ Bitcoin จริง ๆ คำถามที่เราควรถามเนี่ยอาจจะไม่ใช่ว่ามันแพงหรือเปล่า แต่เป็นเรื่องของมูลค่าที่แท้จริงของมันต่างหากล่ะครับ นี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญของเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เลย เป็นคำพูดของคุณ ซี เค ที่ชวนให้เราลองเปลี่ยนมุมมองดูนะครับ คือให้ย้ายโฟกัสจากไอ้ตัวเลข ราคาที่มันขึ้นขึ้นลงลงทุกวันเนี่ยไปมองที่แก่นของมันจริง ๆ ที่เรียกว่ามูลค่า ซึ่งต้องบอกเลยว่า สองคำนี้มันต่างกันคนละเรื่องเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าทำไมการมองแค่ราคาอย่างเดียวเนี่ยมันถึงเป็นปัญหา มันก็เหมือนกับเราพยายามจะเข้าใจหนังทั้งเรื่อง แต่เราดูแค่ภาพนิ่งแค่ภาพเดียว นั่นแหละครับ มันไม่เห็นภาพรวมเลย คือไอ้ราคาที่เราเห็นกันทุกวี่ทุกวันเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่ามันเป็นแค่ภาพสะท้อนระยะสั้นๆ ของตลาดเท่านั้นเอง มันโดนลากไปตามข่าวรายวันบ้าง อารมณ์ของคนในตลาดบ้าง แล้วก็ปัจจัยอื่น ๆ ที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก มันคือภาพแชะเดียวณวินาทีนั้น แต่ไม่ใช่เรื่องราวทั้งหมดของสินทรัพย์ตัวนั้นเลยแม้แต่น้อยครับ โอเค เพื่อให้เราเข้าใจตรงกันนะครับ เรามาเริ่มจากคำที่ทุกคนคุ้นเคยที่สุดกันก่อนเลย นั่นก็คือคำว่า ราคาครับ ลองสังเกตคำบนสไลด์ดูนะครับคำว่าผันผวนสูงกับเปลี่ยนแปลงรวดเร็วเนี่ยแหละครับ คือธรรมชาติของราคาเลย มันไวต่อทุกสิ่งทุกอย่างจริง ๆ ครับ ตั้งแต่ข่าวลือไปจนถึงนโยบายใหม่ๆ บางทีแค่ไม่กี่นาทีก็เปลี่ยนไปแล้ว เอาละครับ พอเราเข้าใจเรื่องราคาแล้ว ทีนี้เรามาดูอีกด้านหนึ่งที่ผมมองว่ามันสำคัญกว่ากันเยอะเลย นั่นก็คือ มูลค่าครับ ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ คือมูลค่าเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ขึ้นขึ้นลงลงตามอารมณ์ตลาดรายวัน แต่มันคือสิ่งที่อยู่บนรากฐานที่แข็งแกร่งกว่ามากๆ เป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลาในการสร้าง ใช้เวลาในการเปลี่ยนแปลง ซึ่งมันต่างจากราคาที่แบบวูบวาบไปมาคนละเรื่องเลยครับ แล้วอะไรล่ะคือรากฐานของ Bitcoin สไลด์นี้สรุปให้เห็นเป็น สี่ เสาหลักสำคัญเลยครับ หนึ่ง คือการกระจายศูนย์ คือมันไม่มีใครคนเดียวมาสั่งการได้ สอง คือความหายาก อันนี้ชัดเจนเลย เพราะมันมีจำกัดแค่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญเท่านั้น ไม่มีเพิ่มได้อีกแล้ว สาม คือพลังของเครือข่าย ที่ยิ่งมีคนเข้ามาใช้เยอะเท่าไหร่ มันก็ยิ่งมีคุณค่ามากขึ้นเท่านั้น และสุดท้าย สี่ คือตัวเทคโนโลยีบล็อกเชนที่เป็นพื้นฐานที่มันแข็งแกร่งและปลอดภัยมากๆ ทั้งหมดนี้แหละครับ ที่รวมกันเป็นมูลค่าที่แท้จริงของมัน ซึ่งมันแทบจะไม่เกี่ยวกับราคาที่วิ่งไปวิ่งมาในแต่ละวันเลย พอเราเข้าใจความแตกต่างตรงนี้แล้ว ทีนี้แหละครับ เราก็พร้อมที่จะเปลี่ยนมุมมอง จากการวิ่งไล่ตามตัวเลข ไปสู่การทำความเข้าใจเหตุผลที่มันอยู่ข้างหลังจริง ๆ สไลด์นี้คือชัดเจนมากครับ เหมือนเอามาเทียบกันให้เห็นจะๆเลย ราคาเนี่ยมันเป็นเรื่องของอารมณ์ เป็นเกมระยะสั้น แต่มูลค่ามันคือเหตุผล มันคือการมองระยะยาว ราคาถูกขับเคลื่อนด้วยความเชื่อมั่นของคนในตลาด แต่มูลค่าเนี่ยมันมาจากเทคโนโลยีและความหายากของมันเอง มันเหมือนกับเราเทียบราคาหุ้นที่วิ่งขึ้นลงรายวันของบริษัท กับโมเดลธุรกิจจริง ๆ แล้วก็วิสัยทัศน์ของผู้บริหาร ซึ่งมันคนละเรื่องกันเลยใช่ไหมครับ แล้วเราจะเอาแนวคิดเนี้ยไปปรับใช้ได้ยังไง นี่เลยครับเป็นเหมือนกรอบความคิดใหม่ในการประเมิน ขั้นแรก รับรู้ราคา คือเห็นแหละว่ามันเท่าไหร่ แต่อย่าหยุดแค่นั้น ขั้นที่ สอง มองให้ลึกมองให้ไกลกว่าตัวเลขตรงหน้า ขั้นที่ สาม ไปสำรวจปัจจัยพื้นฐานที่เราคุยกันไปเมื่อกี้ และสุดท้ายขั้นที่ สี่ สร้างความเห็นต่อมูลค่าของมันขึ้นมาด้วยตัวเอง นี่คือเครื่องมือทางความคิดง่าย ๆ ที่จะช่วยให้เรามองภาพได้ชัดขึ้นเยอะเลยครับ โอเค มาถึงช่วงสรุปกันแล้วนะครับ คือสิ่งที่ได้เรียนรู้กันในวันนี้เนี่ยไม่ใช่การจะมาบอกว่าราคาไม่สำคัญเลยนะครับ แต่มันคือการชวนให้ลองมองมันในมุมที่แตกต่างออกไป มุมที่ลึกซึ้งกว่าเดิม และนี่คือข้อความที่สำคัญที่สุดครับ หัวใจของเรื่องนี้เลย คือแทนที่จะถามว่า เฮ้ย ราคามันเท่าไหร่แล้ว ลองเปลี่ยนคำถามในใจเราใหม่เป็น อะไรคือเหตุผลที่ทำให้มันมีมูลค่า แค่เปลี่ยนคำถามนิดเดียว เชื่อไหมครับว่ามุมมองของเราจะเปลี่ยนไปแบบคนละเรื่องเลย และสุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ลองไปคิดกันต่อเล่นๆนะครับว่าไอ้กรอบความคิดเรื่องราคาที่เป็นเปลือกนอกกับมูลค่าที่เป็นแก่นแท้ข้างในเนี่ยจริง ๆ แล้วมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในโลกของการลงทุนอย่างเดียวนะครับ เราจะเอาแนวคิดนี้ไปปรับใช้กับการประเมินสิ่งต่างๆ ในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงบ้าง ลองเอาไปคิดต่อยอดกันดูนะครับ